สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูพรจะมาสอนจินตคณิต การบวกลบเลขเบื้องต้น การบวกลบเลขหลักเดียว แค่หลักเดียวนะคะ <coughs> แป๊บหนึ่งนะคะ เด็กๆ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครูพรได้สอนเบื้องต้นไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการนับเลข การนับเลข หลักหน่วยเราใช้มือขวาคือมือข้างนี้ <coughs> มือขวา หลักสิบใช้มือซ้าย นิ้วมือของเรามีสิบนิ้ว แต่ว่ามีค่าถึงเก้าสิบเก้า มือข้างขวาที่เป็นหลักหน่วยนั้นมีค่าเท่ากับเก้า ทีนี้เวลาจะนับเลขเด็กๆ มาเตรียมตัวกันนะคะ ถ้าเด็กๆกำลังนั่งอยู่ใช่ไหมคะ อ่านั่งตัวต้อง เตรียม เตรียมเรายื่นมือออกมาเลยนะคะ ถ้าครูพรบอกว่าเตรียมเรายื่นมือมาเซตศูนย์ให้เด็กพับหนึ่งสองสามดึงมาที่หน้าอกนะคะ เอาใหม่เตรียม เซตศูนย์หนึ่งสองสาม นับพร้อมกันเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบมีหนึ่งกับศูนย์หลักสิบอันนี้เป็นหลักสิบนะคะอันนี้หลักหน่วยสิบแล้วก็ ออกมาอีกหนึ่งสิบบวกหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบมีเลขอะไรกับเลขอะไรคะยี่สิบก็คือมีเลขสองกับเลขศูนย์มียี่สิบนะคะ ทีนี้คุณครูจะถามเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆตอบให้เร็วเข้าใจไหมคะ เท่าไหร่คะ ห้า หนึ่ง หก สอง หนึ่ง สอง เท่าไหร่คะ ห้าบวกสองก็เป็นเจ็ด สี่ เท่าไหร่คะลูกเก้า บวกเพิ่มอีกสาม ห้าบวกเพิ่มอีกสาม อ่าเป็นแปด ห้า บวกเพิ่มอีกสี่เป็น เก้าอันนี้เท่าไหร่คะกำมือนี้ก็คือเลขศูนย์นั่นเองอันนี้ค่ะ สี่ ห้า ถ้าเด็กๆจำสัญลักษณ์ได้เด็กๆก็สามารถบวกลบเลขได้แต่ถ้าใครที่ยังจำสัญลักษณ์นิ้วมือยังไม่ได้เลยเด็กๆก็จะทำไม่ได้ อ่ะทีนี้มาดูนะคะการบวกเลข การบวกเลข เราจะเอาออกจากนิ้วข้างบนนะคะเริ่มเอาออกจากข้างบน อันนี้เป็นการบวกเลข แต่ถ้าลบเลขเราหักเข้าหักจากข้างล่างนะคะ หักเข้าจากข้างล่างอย่างนี้ อันนี้คือการลบเลข เอาเข้าเอาบวกเอาออกเริ่มจากข้างบน เจ็ดแปดเก้าเอาลบเลขเก้าลบออกหนึ่งเหลือแปดแปดลบหนึ่งเหลือเจ็ดเจ็ดลบหนึ่งเหลือหกหกลบหนึ่งเหลือห้าห้าลบออกหนึ่งห้าลบออกห้าเหลือศูนย์อันนี้คือศูนย์นะคะ ทีนี้เรามาดูในบทเรียนของเรา มาดูในบทเรียนของเด็กๆนะคะใบงานที่ครูพรให้ไป อ่ะมาดูในใบงานนี้ จะมีทั้ง การบวกและการลบนะคะ มาดูข้อหนึ่ง เวลาคุณครูอ่านโจทย์หรือผู้ปกครองอ่านโจทย์เด็กๆจะต้องอ่านตาม อันดับแรกเลยเด็กๆอ่านตามแล้วก็ชูนิ้วตามช้าๆนะคะ ข้างหน้านี้เด็กๆสังเกตดูข้างหน้านะคะผู้ปกครองสังเกตดูข้างหน้าจะไม่มีเครื่องหมายบวก แต่นั่นหมายถึงว่าเวลาเราพูดบอกโจทย์เด็กเราจะต้องบอกบวก อย่างเช่นข้อหนึ่งไม่มีเครื่องหมายบวกข้างหน้าเลขสองใช่ไหมคะแต่เวลาเราพูดบอกโจทย์เราก็ต้องพูดบอกว่าบวกสองเอานิ้วออกมาสองเด็กๆก็พูดตามก่อนนะคะเอาใหม่ครูพรพูดบอกว่าบวกสองเด็กๆก็พูดตามนะคะบวกสองครูพรก็ชูมาสองนิ้ว บวกอีกสองก็คือเอาออกมาอีกสองนิ้วนั่นเอง <coughs> เซต คำว่าเซตก็คือเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองเซตเท่าไหร่คะเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆนับดูสิคะหนึ่งสองสามสี่เพราะฉะนั้นบวกสองบวกอีกสองเซตสี่อ่ะทีนี้มาดูข้อสอง บวกสี่อ่ะบวกสี่ บวกอีกห้าห้าคือนิ้วอันไหนคะ ห้าคือนิ้วหัวแม่มือบวกห้ารวมเซตรวมกันเป็นเท่าไหร่คะ ห้า อันนี้คือห้านะคะหกเจ็ดแปดเก้าเพราะฉะนั้นบวกสี่บวกห้าเซต เก้าเด็กๆเขียนคำตอบลงไปเลยนะคะ พอเราเขียนพอเราได้คำตอบแล้วเรารีบกำมือเอาไว้เลยนะคะ กำมือต่อเลยต่อไปข้อสามบวกเก้าเอ๊ะบวกเก้าทำไงนะห้าหกเจ็ดแปดเก้าก็คือนิ้วข้าง ขวาของเด็กๆทั้งหมดเลยมีค่าเท่ากับเก้าบวกเก้าลบสี่อ่าลบออกสี่แล้วเริ่มลบจากข้างล่างนะคะหนึ่งสองสามสี่เซต เซตเท่าไหร่คะ นิ้วหัวแม่มือมีค่าเท่าไหร่คะเด็กๆห้าเด็กๆก็เขียนห้าลงไปนะคะเอากำมือไว้อีกต่อไปข้อสี่บวกหนึ่ง บวกอีกสองเอาออกมาอีกสองนิ้วเลยค่ะหนึ่งสองเซตเท่าไหร่คะ สามเด็กๆก็เขียนสามลงไปนะคะเขียนเสร็จแล้วมากำมือไว้เลยกำมือรอคุณครูไว้เลย ข้อที่ห้าบวกห้า นี่คือบวกห้าบวกอีกสองหนึ่งสองเซต เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะเด็กๆ เจ็ดอ่าคำตอบคือเจ็ดอ่าเขียนแล้วก็กำมือไว้นะคะ ต่อไปข้อหก บวกสอง บวกอีกหนึ่ง เซต เท่าไหร่คะ นับดูสิคะเท่าไหร่สาม คำตอบคือสามนะคะเอากำมือไว้ เด็กๆต้องอดทนนะฝึกทำใหม่ๆเด็กๆจะเมื่อยมือแล้วมือเราตรงข้อศอกเราเราจะวางอย่างนี้ไม่มันจะไม่ดูเข้มแข็งนะคะเราจะต้องกางอย่างนี้นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดบวกหก บวกหกห้าแล้วก็บวกหนึ่งเป็นหก บวกอีกสองเอาออกมาอีกสองนะคะหนึ่งสอง เซตเท่าไหร่คะ เด็กๆนับดูนิ้วตัวเองเท่าไหร่คะ แปดคำตอบคือแปดนะคะ ต่อไปข้อแปดบวกสอง บวกสองแล้วนะคะบวกอีกห้า อ่าบวกอีกห้าเซต เท่าไหร่เอ่ย ห้าหกเจ็ดคำตอบก็คือเจ็ด ต่อไปข้อที่เก้าบวกสองบวกสองนะคะลบสองอ่าลบเราเริ่มจากข้างล่างนะคะลบสองหนึ่งสองเซตเท่าไหร่คะกำมือนี้คือเลข ศูนย์ ต่อไปข้อสิบ บวกแปดอ้าวตัวเลขเยอะแล้วแปดทำยังไงนะ เอาห้ามาก่อนห้า หก เจ็ด แปดบวกแปดบวกอีกหนึ่งเอาออกมาอีกหนึ่งค่ะเซตเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะนิ้วเราทั้งหมดเลยเก้าค่ะกำมือไว้ ต่อไปข้อสิบเอ็ดบวกสี่บวกสี่ออกมาสี่นิ้วนะคะลบสองลบสองคือหักเริ่มหักจากข้างล่างหนึ่งสองเซตเท่าไหร่คะ สองเด็กๆก็เขียนเลขสองนะคะ ต่อไปข้อสิบสองบวกสามบวกสามบวกอีกห้า บวกห้ารวมกันเซตรวมกันเป็นเท่าไหร่คะ ห้าหกเจ็ดแปด เลขแปดเด็กๆเอาออกมาให้ได้นะคะครูพรอายุมากแล้วกล้ามเนื้อครูพรมันก็เริ่มตึงเอาออกมาไม่ได้แต่เด็กๆเอาออกมาได้นะคะ ต่อไป ข้อเท่าไหร่คะ ข้อที่สิบสามใช่ไหมคะ บวกหกอ่าบวกหกมีห้ากับหนึ่งเป็นหก บวกหกลบออกหนึ่งลบหนึ่งเซต ห้า ต่อไปข้อสิบสี่บวกหนึ่ง บวกอีกสองหนึ่งสองเซตเท่าไหร่คะ อ่ะสาม เขียนเสร็จหรือยังคะ ไปช้าๆนะคะข้อสิบสี่บวกหนึ่ง บวกอีกสองหนึ่งสองอ่ะข้อนี้เราทำแล้วเท่าไหร่คะ เซตสาม ต่อไปข้อสิบห้าบวกสอง บวกสองบวกอีกหกหกมีเลขอะไรกับเลขอะไรคะ หกก็มีเลขห้ากับเลขหนึ่งเซต แปด อ่าเอ๊ะยังข้อนี้เราทำแล้วหรือยังนะ ต่อไปข้อที่หกสิบหกบวกสอง บวกอีกเจ็ด เจ็ดมีเลข ห้ากับเลขอะไรคะเด็กๆเลขห้ากับเลขสองเราออกมาห้าแล้วก็ออกมาอีกสองนิ้วเซต เท่าไหร่คะ เก้าค่ะเก้าต่อไปข้อสิบแปดบวกหก อันนี้คือหกนะคะบวกอีกหนึ่งชูออกมาอีกหนึ่งนิ้วเซต เท่าไหร่คะ เจ็ดอ่ะเขียนเขียนไปช้าๆนะคะ ข้อสิบเก้า บวกสอง บวกอีกหกออกมาห้ากับหนึ่งรวมกันเป็นหกเซตเท่าไหร่คะ แปดอ่ะต่อไปข้อยี่สิบบวกเก้าอ่าบวกเก้าทำยังไงเอ่ยบวกเก้าคือออกมาทั้งหมดคือบวกเก้า บวกเก้าลบสองเราก็หักจากข้างล่างใช่ไหมคะหนึ่งสองเซต เท่าไหร่คะ เจ็ดค่ะ เหลืออีกฝั่งด้านนี้เด็กๆทำเองได้ไหมคะ ทำไปช้าๆให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยบอกโจทย์ก็ได้หรือใครยังทำไม่ได้ก็ถามครูพรได้นะคะ อ่าทีนี้ มาทบทวนอีกครั้งนะคะ ทบทวนอีกครั้ง อ่าพร้อมกันนับหนึ่งถึงสิบพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้าแล้วก็ยี่สิบมีสองกับศูนย์อ่ะคุณครูเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะครูจะเอาจอใหญ่นะคะ คุณครูจะเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งการท่องสูตรคูณเมื่อกี้เราเรียนจินตคณิตการเรียนจินตคณิตทำให้เรามีสมาธิ ฝึกสมาธิฝึกกล้ามเนื้อมือเรา กล้ามเนื้อมือเราฝึกความจำ ที่สำคัญเลยถ้าเด็กๆไม่มีสมาธิเด็กๆจะชูนิ้วออกมาไม่ได้เด็กๆได้ทักษะในการฟังด้วยใครที่ฟังคุณครูไม่เป็นเลยเด็กๆก็จะเอานิ้วออกมาไม่ทัน อ่ะทีนี้คุณครูจะสอนสูตรคูณนะคะสูตรคูณเป็นการฝึกความจำ ฝึกสมาธิเหมือนกันแล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมือเพราะคุณครูจะพาท่องสูตรคูณแบบจินตคณิตนะคะอ่ะเตรียมตัวนะคะ เอาแค่แม่เดียวคือแม่สอง บางคนคุณครูพรพาท่องแล้วนะคะ อ่าเริ่มนะคะสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหก สองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่แค่นี้นะคะเด็กๆค่อยๆฝึกค่อยๆทำ ทำไปวันละนิดวันละหน่อยเด็กๆฝึกไปเรื่อยๆเด็กๆก็จะเก่งเองเข้าใจไหมคะครูพรจบเพียงเท่านี้นะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ